สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจากอำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับ จะเป็นรุ่นหกแถว จานคู่ลูกปืนใส่รถไถนาเดินตามนะครับตัวนี้ จะเป็นจานลูกปืนจานตัดนะครับ นะครับ ปืนจานตัด นะครับรถไถนาเดินตามนะครับ นะครับถังใส่ข้าวถังก็ ใส่ข้าวได้ประมาณสิบถึงสิบห้ากิโลโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขากบดินไปปิดข้าวนะครับ เวลาหยอดข้าว ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะสเตอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ ข้าวก็จะลงแบบอ่าคล้ายๆกับนาดำนะครับ จะขึ้นเป็นกอนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ปล่อยข้าวนะครับ เวลาเราหยอดข้าวเสร็จเราปล่อยข้าวตรงตรงนี้นะครับ ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับ อ่าหน้ากว้างก็ประมาณ หน้ากว้างเครื่องหยอดข้าวประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับ หกแถวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามก็ เครื่อง อ่าประมาณแปดแรงขึ้นไปนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ แปดแรงจนถึงร้อยเออเออแปดแรงจนถึงสิบห้าสิบห้าแรงก็ใช้ได้นะใช้ได้หมดนะครับทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ ใช้หยอดข้าวเฉยๆ นะครับ ขาระยะห่างระหว่างขาก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับ ขาสามารถขยับได้นะครับ ขาตัวนี้สามารถขยับได้ จะปรับเข้านิดนึงก็ได้นะครับ ปรับเข้าได้ไม่เยอะนะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ ตัวนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทาง อำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าของถึง อ่าอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรษณีย์เขาก็จะโทรบอกลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าไปรับของแล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวนะครับ ของรถไถเดินตามรถไถนั่งขับที่ร้านก็ มีสินค้าพร้อมบริการเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ